กิจกรรมนิเทศชั้นเรียนเชิงรุก อี พี ที่ สามสิบแปด มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีนัดกับคุณครูนะคะ เป็นการนิเทศชั้นเรียนนะคะ ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเอ็ด บ้านโคกกว้างค่ะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเอ็ด บ้านโคกกว้าง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุงคล้า จังหวัดบึงกาฬ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บริหารงานโดยท่านผอ.พิมลพรบุญเวินค่ะ กิจกรรมการนิเทศชั้นเรียนวันนี้นะคะ เป็นชั้นเรียนของคุณครูกาญจนสิริแก้วทองค่ะ ซึ่งสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้คุณครูทำการสอนเรื่องคำนามค่ะ
ความหมายของคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ
คุณครูนะคะออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการสอนแบบ ห้า ขั้นตอนนะคะ หรือ five steps นะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นักเรียนจะได้ฝึกทักษะการตั้งคำถาม ฝึกการแสวงหาค้นคว้าความรู้นะคะ แล้วก็ฝึกการสร้างองค์ความรู้และการสื่อสาร รวมถึงการฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม
อ้าวคอมพิวเตอร์หนูเล่นคอมพิวเตอร์ที่บ้านอ่ะปรบมือให้เพื่อนเก่งมากอ่ะคนที่สองสิ่งของอย่างเดียวไหมคนสัตว์สถานที่ด้วยอ่ะปรบมืออ่ะคนที่สองกลุ่มสองเลยค่ะ
ผู้เรียนได้ฝึกทักษะต่างๆ ครบถ้วนตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ได้บูรณาการทักษะเหล่านั้นในขณะที่ปฏิบัติกิจกรรมระหว่างเรียน นอกจากนี้คุณครูนะคะยังมีการสังเกตข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างที่นักเรียนปฏิบัติกิจกรรม แล้วสะท้อนผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้รับทราบเพื่อนำไปพัฒนาหรือปรับปรุงตนเองต่อไป
เวลาเขียนหนังสือเขียนจากหัวก่อนนะลูก
ขั้นตอนสุดท้ายของการนิเทศชั้นเรียนเชิงรุกนะคะ คือกิจกรรมการสะท้อนผลเชิงสร้างสรรค์ค่ะ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการแนะแนวทาง การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และให้กำลังใจคุณครูอย่างจริงใจค่ะ